อย่าหาว่าฉันมารบกวนเลยนะ ขอฉันขึ้นไปที่ห้องของเธอหน่อยได้ไหม แม้จะรู้สึกแปลกใจแต่ก็ยอมตอบ และ อยากบอกว่าห้องเล็ก
เสียงนิยายนะทุกคน
ๆพอพามา
ดื้อค่ะวันนี้ ข้าวไม่กินค่ะกินอาหารเม็ด
แล้วหลัง
ไก่มาถึงไก่
เลิกอยู่เพื่อ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะก้าวกลับหลังหันหนึ่งสองฮึบ เก่งที่สุด
วางเป็น ไว้และตอนนี้เด็กน้อยก็กำลัง
ตาหวีมาให้พักหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะ
ลิสา
นี่เต็มเลย
ช่วยทำให้อาการแตก
ดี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 เดี๋ยวโผล่
และเอา
นี่ก็ เรียกร้องความสนใจฉันมีแค่สองมือเธอ เธอจะเอาอะไรนักหนา
เมื่อเธอต่อสู้เป็นเก่ง หนูก็จะรู้ หล่อนยิ้มก่อนจะมองหาคุณขนม ฉันชื่อมายุรีจ้ะ แล้วหนูกับลูกล่ะ ชื่ออะไร เธอยิ้มบางๆและตอบ หนูชื่อลิสาค่ะ
เห็นอะไรบ้างเนี่ย
ส่วนลูกของหนูชื่อลูกนัทค่ะ
เห็นอะไรมั่ง <laughs> นี่ค่ะมีเด็กเรียกร้องความสนใจ
หล่อนหันไปยิ้มให้เด็กน้อยที่กำลังหลับอยู่
เอาซะหน่อยอ่ะ
หน้าเหมือนพ่อของแกนะ
นั่น
เธอหันไปจ้องมายุรีทันที คุณป้าหมายถึงอะไรเหรอคะ หล่อนรีบแก้ตัว ก็แกหน้าไม่คล้ายหนูลิสาเลยนี่จ๊ะ ก็แสดงว่าต้องหน้าเหมือนพ่อแน่ๆ ใช่ไหมล่ะ ลิสาไม่ได้ตอบคำถามนั้น มายุรีลงนั่งที่พื้นข้างเด็กชายอย่างไม่คิดรังเกียจ
เนี่ยทุกคน ไหนอ่ะ
และสังเกตสังกาการทำขนมของลิสา
สองคนนี่ ดูขน
แม้ห้องมันจะดูรก แต่มันไม่ได้เลอะเทอะ
ไม่เอาอย่าเลียลูก
ขนมที่เธอทำดูสะอาดสะอ้าน
ดูก้าวจะเลีย
มายุรีกินข้นมไม่หยุด
ไม่ได ไม่ได้เนี่ย
ชนิดที่ไม่กลัวว่าความดันของลิสาจะขึ้น
ดู จะเอา อ่ะ
เธอชอบใจฝีมือการทำขนมของลิสา
เธอ ไป ไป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 
มันเป็นสูตรโบราณจริงๆ มีการพูดคุยกันเล็กน้อยเรื่องครอบครัวของเธอ
กลิ่นไข่นอ กลิ่นไข่นอ
ท่านรู้สึกสนใจมาก
<laughs> ทิ้งแล้วไม่เอา
มายุรีเหมาขนมร้อนๆที่ออกมาจากเตาหลายถุงและขอตัวกลับบ้าน ตอนที่ลงมาส่งมายุรีนั่นเอง ป้าเจ้าของหอก็รีบตะโกนใส่เธออย่างเสียมารยาท
อ่ะยืน อื้อชึบ
อ้าว
จังซ่าน
นี่หล่อน ขายขนมได้แล้วนี่ยะ มีเงินมาจ่ายฉันแล้วนี่ ไหน เอามาสิ แบมือแถมยังกระดิกนิ้วน่าเกลียดที่สุด ลิสาส่งเงินทุนของเธอให้ป้าเจ้าของห้องเช่าอย่างไม่เต็มใจนัก นี่มันเรื่องอะไรกันหนูลิสา ทำไมยายป้านี่มาทำกับหนูแบบนี้ล่ะ อ้าว นี่แกเรียกใครป้าอีแก่ แกมายุ่งอะไรด้วย ก็ในเมื่ออีนี่น่ะมันติดเงินค่าห้องของฉัน ฉันก็ต้องทวงมันสิ
เนี่ยพี่รวยหนีไปนอนตรงนู้นแล้ว พี่รวยไม่ค่อยได้หวีเลย
ต่อว่า
ก้าวแย่งตลอดนะ
เป็นอย่างมาก
โอ้โอ้คันโอ้ยคันโอ้ยดูหน้าพริมโอ้ยโอ้ยเลียโอ้ย
และทวงให้หนู มา ต้อง
โอ้ย
ผิดค่าห้องอีกนะจ๊ะ
เธอ
สุดทุน500 บาท
เอา นี่จะมุดอีกแล้ว
เมื่อได้ยินดังนั้นก็หันมาหาป้าหน้าเลือดด้วยความเดือดดาล
โอ้ยทำหน้าฟิน
น้อยอีหนังป้าหน้าเลือด
ดูดูดู
นี่แกจะขูดเลือดกับกูหรือยังไง
หนูเดี๋ยวไฟดูด
มายุรี
เดี๋ยวไฟดูด
รีบหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาแล้วหยิบเงินออกมา 2,000 และโยนให้อย่างไม่สนใจเรื่องมารยาท เอาไปนางคนใจดำที่เหลือไม่ต้องทอนเอาไว้ทำบุญงานสวดศพของแกก็แล้วกัน พูดนั้นป้าเจ้าของห้องเช่าก็แสยะยิ้มและด่าลงไปทำให้มายุรีเริ่มหมดความ
ไหนโอ้โหนี่ทุกคน
รีบโทรศัพท์เรียกคนให้มาหา
หวีให้พี่รวยบ้างนะ
เมื่อพี่ต้องการให้หนูลิสาย้ายไปอยู่ด้วยกันที่นั้นลิสาเองก็ได้แต่งงแต่มายุรีกลับบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงทุกเรื่อง
หวีให้หนูคนเดียว ดีปะ เกาคางเกาคางเกาคาง
เพราะหล่อนจะจัดการเรื่องที่เหลือให้เอง เพราะฉะนั้นแล้ว
เอออย่างงั้น
ลิสาจึงได้ผ่อนหนี้
ดูหน้าดูหน้า <laughs> โคตรพริม
BMW คันหรูของมายุรี อีกฝ่ายยังคงอารมณ์ไม่ดี
นะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน
แต่ยังลูบหลังเธอเหมือนจะปลอบใจ
ต้องเอาใจดูแลเขาบ้าง
ไปที่บ้าน ก็แล้วกัน
ตาทำแต่งานจริงๆค่ะทุกคน
กลัวไปเลยฉันไม่เอาเปรียบหนูเหมือนไอ้ป้าหน้าเลือดนั้นหรอก พูดเองเออเองค่ะ
อย่างที่รู้นะคะ
แล้วถามเรื่องส่วนตัวของเธอ
ตาก็ต้องทำงานหนักแทนพ่อกับแม่เนาะ
ว่าเธอเรียนจบอะไรมา เคยทำงานอะไรมาก่อนอะไรทำนองนั้น
แล้วกว่าจะเขียนนิยายได้เนาะ
พอรู้ว่าเธอจบอะไรก็
ตาก็ไม่มีเวลาเล่นกับน้องแมวนะปล่อยให้เขาเล่นกันเองนะ
ดีใจ และรีบเอ่ยชักชวน
พอมีเวลาก็เอาใจเขาบ้าง
เพราะมายุรี
มันก็ไม่ได้มีเวลาหรอกค่ะแต่ก็
เกี่ยวกับบัญชีแบบนี้
แบ่ง เหมือนแบ่งเวลาที่เราพักผ่อนอะมาดูแลเขา
และมันจะเป็นแสงสว่างให้เธอ
เพราะเราก็เลี้ยงเขาแล้วเนาะเราก็รักเขาอะ
แต่เธอก็ยังไม่รู้เลยว่า หนทางเบื้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป
ไปแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้ขอแค่นี้พอเนาะ
มายุรีจะมีความจริงหรือไม่
ขอบคุณค่ะ